สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ หลังจากล่าสุดนะครับได้มีการออกมาโพสต์ข่าวดีนะครับ ก็คือว่าทางบอสบิ๊กนะครับ ได้ไปรับลูกๆนะครับทั้งสองคนมาทานข้าวนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ พ่อกับลูกได้เจอกันแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นดราม่านะครับว่า การที่บอสบิ๊กจะไปเจอลูกแต่ละครั้งทำไมยากเย็นเหลือเกินทำไมโดนกีดกันตลอดประมาณนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ ทางเพจดังนะครับก็คือเพจยายแบมแบมนะครับ ได้มีการออกมาโพสต์นะครับ เป็นความรู้นะครับด้านกฎหมายนะครับ ซึ่งเป็นโพสต์ของทางทนายพัฒน์คุยกฎหมายนะครับ ได้มีการออกมาให้ความรู้แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจยายแบมแบม แล้วก็ความรู้ดีๆนะครับ จากเพจทนายพัฒน์คุยกฎหมายนะครับ ยายแบมแบมโพสต์ว่างื้อกฎหมายแบบโหดนะครับ กฎหมายนี่อย่างโหดเลยนะครับ ทนายพัฒน์บอกว่า ถ้าแม่กีดกันไม่ให้เจอบุตร พ่ออาจยื่นคำร้องขอจับแม่มาขังได้ตามกฎหมาย ชัดเจนนะครับ ถ้าพ่อกับแม่นะครับ ต่างคนต่างมีสิทธิ์ในตัวลูกตามข้อกฎหมายแล้ว ถ้าแม่ยังมีการกีดกันนะครับ ไม่ให้พ่อไปเจอลูกหรือว่าไปเจอบุตรนะครับ พ่อสามารถยื่นคำร้องขอจับแม่ได้นะครับ ขอจับแม่มาขังมาติดคุกได้นะครับ ตามกฎหมาย ย้ำนะครับว่าตามกฎหมาย แต่ประเด็นก็อยู่ที่ทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละครับ ถ้าหากว่าโดนกีดกันจะแจ้งจับหรือเปล่าประมาณนี้ แต่ตามข้อกฎหมายทนายพัฒน์บอกแล้วนะครับว่า พ่อสามารถยื่นคำร้องขอจับแม่มาขังได้ตามกฎหมายนะครับ หลังจาก FC เห็นโพสต์นี้แล้วนะครับ หายสงสัยทันทีเลยว่าทำไมบอสบิ๊กถึงได้ไปเจอลูกวันนี้ เอ๊ะ หรือว่าทางอีกฝั่งหนึ่ง หรือว่าทางอดีตภรรยารู้ข้อกฎหมายข้อนี้เหมือนกันหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ เดี๋ยวแอดมินอ่านคอมเมนต์นะครับของทาง FC ให้ฟังนะครับ ท่านแรกนะครับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ก็ว่าอยู่ทำไมวันนี้ เด็กๆลูกๆถึงได้มากับพ่อ เพราะแบบนี้นี่เองนะครับ FC ท่านต่อมานะครับ คอมเมนต์นะครับบอกว่า พ่อลูกจะเจอกันต้องผ่านพี่เลี้ยง งงมากนะครับ จะไปตอนไหนก็ได้นะ ไปหาลูกของตัวเองประมาณนี้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า จัดมันเลย คนเห็นแก่ตัวจิตใจคับแคบนะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายบอกว่า กักขังหน่วงเหนี่ยวอย่าหาทำนะจ๊ะ หนักนะ อย่าคิดแต่เอาความสะใจของตัวเอง จนลืมความถูกต้องนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ หายสงสัยได้เลยนะครับว่าทำไมบอสบิ๊กถึงได้เจอลูกๆนะครับ ถ้าพูดตามหลักกฎหมายแล้ว พ่อสามารถแจ้งจับแม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าแม่กีดกันไม่ให้เจอลูกไม่ให้เจอบุตร สามารถแจ้งจับแม่มาขังได้ตามกฎหมายนะครับ ก็เป็นความรู้ดีๆนะครับ จากทางทนายพัฒน์นะครับ ที่ได้ออกมาให้ความรู้ด้านกฎหมายนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ทางแอดมินก็เลยเอามาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ